ในอดีตกาล เมื่อแผ่นดินล้านนาแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยผืนป่า ชาวบ้านกระจัดกระจาย ไม่มีผู้ปกครองผู้มีปัญญานำพา บ้านเมืองไร้ความสงบ พระเจ้าแห่งกรุงละโว้จึงทรงเห็นว่า ต้องหาผู้มีบุญบารมีมาสร้างเมืองใหม่ทางเหนือ จึงโปรดให้นางกษัตริย์ผู้เพียบพร้อมทั้งเมตตาและปัญญา พระนางจามาเทวี เสด็จขึ้นเหนือเพื่อสร้างเมือง เมื่อพระนางเดินทางมาถึงผืนดินริมลำพูนปัจจุบัน ท้องฟ้าแจ่มใส เหล่านกเงือกร้องก้องป่า ผู้คนต่างศรัทธาและต้อนรับด้วยความปลาบปลื้ม พระนางทรงตั้งเมืองขึ้นเป็นครั้งแรกของหริภุญชัย และวางรากฐานบ้านเมืองด้วยศีลธรรม ความยุติธรรม และสัจจะ พระนางจามาเทวีไม่เพียงสร้างเมือง แต่ยังนำศิลปะวัฒนธรรม ความรู้ด้านการปกครอง และพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองไปทั่วดินแดนล้านนา แม้จะมีผู้ท้าทายอำนาจ เช่น เจ้ายักษ์ลัว ผู้แข็งแกร่งในภูเขา แต่ด้วยสติและปัญญา พระนางสามารถเอาชนะและนำผู้คนกลับสู่ความสงบได้ โดยไม่เน้นการทำร้าย แต่อาศัยเมตตาและธรรมะเป็นหลัก ปลายรัชกาล พระนางเสด็จสวรรคตอย่างสงบ ผู้คนทั่วแคว้นต่างสร้างรูปเคารพ บูชา และเล่าขานตำนานของพระนางไม่รู้จบ เพราะพระนางไม่ใช่เพียงผู้สร้างเมือง แต่เป็นแม่แห่งแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องและนำความเจริญมาสู่ลำพูน จนกลายเป็นเจ้าแม่จามาเทวี ที่ผู้คนศรัทธามาถึงทุกวันนี้